ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการตัวเทพฟุตบอลนะครับผมผมก็จะมารีวิว Nike Mercurial Vapor 15 สีชมพูนะครับผม ซึ่งเราก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพของมันนะครับผม เช่น การครองบอล การยิง แล้วก็ การสวมใส่ การกระชับนะครับผมว่ามันมี ความกระชับมากแค่ไหนนะครับผมสำหรับเทคโนโลยีของ Nike Mercurial Zoom Vapor ตัวนี้นะครับผม ที่เป็นทางที่ Nike นะครับผมได้ผลิต พัฒนามาจากตัว Vapor 14 นะครับผม ซึ่งมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหน เรามาลองทดสอบเลยดูครับผม
เรามาเริ่มจากการสวมใส่ของ Nike Mercurial Vapor 15 Elite FG กันเลยนะครับผม ซึ่งในตัวนี้นะผมก็จะเป็นตัวท็อปสุดนะผมที่ผมนำมารีวิวนะครับผม การสวมใส่นะผมเริ่มจาก upper ด้านหน้าของรองเท้านะครับผมก็จะมีความยืดหยุ่น นิ่มแล้วก็รัดกับลูกเท้าได้ดีนะครับผม ส่วน soft ด้านในนะผมก็จะเป็น soft ที่มีไว้สำหรับรองรับแรงกระแทกหรือแรงที่เราสามารถดีดตัวออกไปได้นั่นเองนะครับผม ส่วนตรงที่เป็นข้อเท้านะผมก็จะ โอบข้อเท้าไว้อย่างดีรัดแน่นไว้เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บด้วยครับ เมื่อได้ทำการสวมใส่แล้วภายในรองเท้านะผมจะมีความนุ่มเด้งนะครับผมรัดกับลูกเท้าได้ค่อนข้างดี ความกระชับนะครับผมให้ 10 เต็ม 10 เลยครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับผมไม่เหมาะสำหรับคนที่มีหน้าเท้ากว้างนะครับผมเพราะว่ารองเท้านะครับผมได้ออกแบบมาให้หน้าเท้านะครับผมค่อนข้างที่จะเรียวยาวนะครับผมเพราะว่าออกแบบมาให้เพื่อสำหรับในการ sprint ตัวในการเพิ่มความเร็วการกระชับนะครับผมซึ่งใครที่จะต้องการนะครับผมก็จะมีเป็นของอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Nike Phantom GX นะครับผมซึ่งจะให้ความ ที่เป็นหน้าเท้ากว้างมากกว่าของ MV15 นั่นเองครับสำหรับเทคโนโลยีต่างๆของรุ่นนี้นะครับผมจะประกอบไปด้วย Upper ของ Vapor Poly Plus ซึ่งเป็นผ้าตาข่ายนิ่มๆนะครับผมเสริมโครงสร้าง Support Speed Cat ด้านในและชุดพื้นใหม่ เสริมด้วยเทคโนโลยี Air Zoom ใต้ฝ่าเท้าครับผมซึ่งจะใช้เป็นปุ่มแบบใหม่ ชุดพื้นใหม่นะครับผมจะเป็นชุดพื้นสำหรับ Air Zoom นะครับผมซึ่งจะออกแบบมาให้มีความเหมาะสำหรับกองหน้านะครับผมซึ่งที่ต้องใช้ความเร็วและก็ปีกซ้ายปีกขวาที่ต้องใช้ความเร็วและความคล่องตัวในการสัมผัสบอลนะครับผมซึ่งชุดปุ่มที่ผมนำมารีวิววันนี้คือ FG นะครับผมก็คือเป็นชุดปุ่มที่ไว้สำหรับ นักเตะที่ต้องใช้ความเร็วความคล่องตัวนะครับผม และในรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่ชุดปุ่ม FG อย่างเดียวนะผมจะมีทั้ง AG HG ที่เหมาะสำหรับบุคคลที่จะเอาไว้เล่นในสนามหญ้าเทียม หรือสนามที่เป็นพื้นแข็งนั่นเองนะครับผม
ผมก็หลังจากสวมใส่มาทั้งหมด 5 นาทีนะครับผม ก็ จะมีการเคลื่อนที่ตัวนะครับผมการเคลื่อนที่สลับไปมาครับผมก็ใช้ได้คล่องแคล่วเลยนะครับผมก็ เป็นรุ่นที่น่าจับตามองมากๆเลยครับผม ซึ่งวัสดุนะครับผม ดีมากเลยครับผมจะเป็นถึงหนัง PU และชุดปุ่มนะครับผมจะเป็นชุดปุ่มแบบพิเศษนะครับผม อันนี้จะเป็นขออนุญาตนะครับ อันนี้จะเป็นชุดปุ่ม FG นะครับผมซึ่ง ชุดปุ่ม FG นะครับผม จะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งปีกหรือตำแหน่งกองหน้าผม ซึ่งที่จะต้องใช้ความเร็วนะครับผม โดย FG นะผมจะได้มีการพัฒนามาจาก ปุ่มที่สามารถทำให้นักเตะนะครับผมเคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้นนะครับผมก็อย่างนี้เลยครับผม ต่อมาเราจะมาดูการทัชบอลและก็การสัมผัสบอลกันนะครับผม
การทัชบอลนะครับผมหรือการสัมผัสบอลนะครับผม ซึ่งในเทคโนโลยีของ Vapor Police Plus นะผมซึ่งมันจะเป็นตาข่ายเล็กๆนะผมซึ่งช่วย control หรือควบคุมลูกบอลได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม หากท่านใดสนใจที่อยากจะสั่งซื้อ Nike Mercurial Vapor 15 Elite FG นะผมเสนอราคาอยู่ที่ 8,990 บาทนะครับผมซึ่งใครนะครับผมที่เป็นลูกค้าของ Super Sport หรือ i r i Football นะผมหากมีบัตร The One Card นะผมสามารถลดสูงสุดได้ 15% นั่นเองนะครับผมและรุ่นย่อยก็จะเป็นรุ่นตัวโปรนะครับผมตัวโปรก็จะเสนอราคาอยู่ที่ 5,990 บาทนั่นเองนะครับผมแล้วรองลงมาเป็นตัวเริ่มต้นก็คือตัว Academy เสนอราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมซึ่ง